มันเป็นอะไร
น้ำตาล คลุกเคล้าให้เข้ากัน ปาด
ลิ้นให้หมู่กัน เออ ลิ้นให้น้อง บ่ได้เล่นบ่
บ่ยากบ่เฮ็ดกินนะ แตกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มื้อนี้
เฮ็ดง่ายๆ มันจังแซ่บ
เฮ็ดกินยากๆ ไปแซ่บ
เอาด้วย เอาด้วย เอาฉากเมื่อกี้ เอาด้วย เอาด้วย เดี๋ยวนี้สิเปลี่ยนเอา
เอา เมนูใดที่บ่ยากนี่บ่เฮ็ดครับ เออ แบบนี้เก่งนี่ เมนูใดบ่ยากบ่เฮ็ด เดี๋ยว เอา เพิ่นอบต้มไปประมาณ 3 ถึง 4 ชั่วโมงได้ครับ นี่ อบไป เพื่อต้มมาอบก่อนไป มันเป็นตันพี่น้องเลยว่า โอ้ย เป็นบอลได้จบใจเปล่าตัดกินแล้วกัน
ทำไมมันนั่นคือกัน
ฮะ ถึงไหน
มีใบตองอยู่นะ อ๋อ
ต้องแต่
4 ชั่วโมงที่รอ
ปาด นะ เอา เป็นไง
บอกกล้องนี่คือสิสุดยอดเนาะ
ทำเขาตุยเบิ่งเลยเนาะ กินหอมๆ จ้ะ หอมใบตองนี่ก็พอยังเราไป เอามาลุ้นกันพี่น้อง
ฝนก็จะตกว่าฝน เอามาไหม
โอ้โห หอมจะบอกใครเลยเด้อเนี่ย
แม่น
หอมจะบอกใครเลยเชียวทีเดียว
เชียว
ทีเดียวเชียว โอ้ เห็นแล้วพี่น้อง เห็นผักอีตู่แล้ว
โอ้โห คุณนะ ปาด อันนี้เอาใส่ผักอีตู่ก่อนเลยพี่น้อง
โอ้ ลายน้ำไทย โอ้
ตัวใหญ่น้ำไทยอยู่
อื้อหือ ปาด ตัวนี้เห็น
ปีนดู ปีนกบดู ปีนของกบขึ้นดู บ่แม่นปีนเฮา
ปาด
เปื่อยอะ เปื่อยบักคักเลย พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ โอ้ย พุ่นน่ะ
โอ้โห
มึงเด้อ มึงเด้อ เป็นประเด็นอีกแล้ว
ได้ไหม
กินอบ ก็ถือว่าแซ่บอยู่นี่
บ่จงไปเด้อ
จงไปให้หยัง
จงไปแตกย่านเทื่อนึงเลยเด้ นัวอีหลี แซ่บของเรา มันต้องคุยเอาตะไคร้นำเนาะ แซ่บนะ โอ้
มันจะบ่ได้ย่องเจ้าของดอก แซ่บอีหลี
แต่ของคนนี้เลย เปื่อยนะ
ยอด แต่อย่าบอกใครเลยเชียวทีเดียว
กระโดด ขับหนึ่ง